สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาช่วงเย็นนะคะ มาพบกันกับ คลิปสั้นๆ สักประมาณ 4-5 นาทีนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าพี่เอกก็ไม่ได้ไลฟ์เนาะวันนี้ก็เลยมาไลฟ์ช่วงเย็นนะคะ ตอนนี้กำลังตัดชุดให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ อัดคลิปเพื่อที่จะไปลง YouTube ด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้มาไลฟ์นะคะ ไม่ได้มาทำคลิปเมื่อเช้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่เอกก็มีข่าวมาแจ้งให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามกันอยู่นะคะว่า ท่านใดที่สนใจจะเรียนแบบแพทเทิร์นเบื้องต้นเนี่ยนะคะ วันนี้เพจก็เอาคอร์สเดิมที่เคยมีมานะคะ ที่เคยเปิดไว้นะคะ มาเปิดเป็นแบบสาธารณะนะคะ เปิดแบบว่าสามารถเข้าไปเรียนได้เลยฟรีนะคะสามารถเข้าไปเรียนฟรีได้เลยนะคะสำหรับคอร์สนี้เบื้องต้นตั้งแต่การวัดตัวและการสร้างแบบนะคะ แล้วพี่เอกจะไปคอยอัปเดตนะคะ อัปเดตให้บ่อยๆนะคะสำหรับคอร์สนี้คือ ไม่ได้เสียตังค์นะคะ เอามาเปิดให้ฟรีนะคะ คือพี่เอกทำไว้ตั้งนานแล้วแหละนะคะ แล้วก็จะมีการปรับปรุงเดี๋ยวจะเอาสิ่งที่เราสร้างแบบใหม่ๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอาไปลงให้อีกนะคะ ท่านใดที่สนใจในงานตรงนี้นะคะ ในความรู้ตรงนี้อยากเข้าไปเรียนรู้นะคะ ก็ขอเข้าไปในกลุ่มได้เลยนะคะ กลุ่มได้เลย ที่พี่เอามาโพสต์ที่หน้าเฟซนะคะ ในกลุ่มนั่นแหละนะคะ หรือว่าสอบถามเข้ามาก็ได้แล้วพี่เอกจะส่งลิงก์ไปให้นะคะ แล้วก็จะเข้าไปเรียนในกลุ่มกันนะคะสำหรับวันนี้มีผ้าสวยๆมาอวดกันทุกคนนี่เลยนะคะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายตัวนี้นะคะ มันจะคล้ายๆผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ มันจะเป็นเหมือนเครือยำนะคะ แต่ผ้าสวยงามมากทุกคน ผ้าเนี่ยสวยๆนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบผ้าฝ้าย มัดหมี่ แล้วก็จะเป็นผ้าฝ้ายดักแด้นะคะผ้าฝ้ายดักแด้ ตัวนี้จะเป็นดักแด้นะคะ ตัวนี้เป็นงานดักแด้สวยมากทุกคน งานดักแด้เนี่ยจะเลื่อมๆนะคะ จะเลื่อมๆเวลาที่เรารีด เวลาที่เราซักแล้วเนี่ย มันจะเลื่อม มันจะนุ่มกว่ากันนะคะ มีหลายชิ้นอยู่นะคะ แต่วันนี้เอามาให้ชมแค่ 2-3 ชิ้น ตอนแรกตั้งใจจะเข้าไปไลฟ์ ในเพจนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปไลฟ์นะคะ วันนี้เอามาให้ชมก่อนนะคะ แค่นี้นะคะ นี่ลายสวยมากเลยทุกคนนะคะ มีแต่ลายสวยๆนะคะ ว่าจะถ่ายรูปลงก็ยังไม่ได้ถ่ายนะคะ ช่วงนี้นะคะ ทำงาน pre-order ให้กับลูกค้าอยู่นะคะ เร่ง pre-order แล้วก็ไปอัดคลิปด้วยนะคะ เพื่อที่จะไปลง YouTube นะคะ นี่นะคะ นี่สีนี้จะออกเป็นโทนแบบม่วงๆนะคะ ม่วงเข้มๆเลยนะคะ แล้วก็สีทองสวยมากนะคะทุกคน นะคะ แล้วก็มีอีกนะคะ นี่ สีที่ลายนี้นะคะ ลายนี้ก็สวยนะคะ เป็นดักแด้นะคะ ผืนของเขาใหญ่มากทุกคนผ้าจะหนานุ่มนะคะผืนใหญ่มากนี่เลยนะคะลายแบบนี้ นะคะ ลายแบบนี้นะคะสวยนะคะสวยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะว่ามันสวยจริงๆนะคะ นี่เลยนะจ๊ะ นี่นะคะสวยนะคะ ใครที่สนใจลายไหนนะคะเดี๋ยวพี่จะโพสต์ลงให้ชมกันเนาะ นี่เลยนะคะนี่เลย นี่เลยนะคะ พี่ขอฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะใครที่ เข้าไปติดตามที่เพจส่งลิงก์ให้นะคะฝากช่องด้วยนะคะตอนนี้ก็เพจทำคลิปนะคะมันคลิปสั้นๆก็ได้ประมาณสัก80กว่าคลิปแล้วนะคะตั้งใจจะทำสัก ก็เยอะอยู่นะคะในความตั้งใจแต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะในการทำคลิปให้ความรู้ในเรื่องของ เสื้อผ้าแล้วก็ในเรื่องของการ ตัดด้วยนะคะเพจก็อยากจะทำหลากหลายนะคะแล้วก็ คืออยากจะทำหลายอย่างมากทุกคนนะคะ นี่สีที่สวยนะคะสวย เราติดตามกันด้วยนะคะในส่วนของ YouTube นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ เรียนนะคะอยากจะเรียนสร้างแพทเทิร์นเนี่ยก็เข้าไปเรียนฟรีได้เลยนะคะ ก็แจ้งที่ข้อความพี่เอกก็ได้เดี๋ยวพี่เอกจะส่งลิงก์ให้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ